สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ออกบ้านเช้าๆจักหน่อยครับมาหาบรรยากาศ ตลาดนัดครับตลาดนัดซื้อขายควายซื้อขายงัวควายไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งครับ มื้อนี้ก็มาพ่อเป็นตลาดนัดโคกระบือบ้านเตาถ่านเด้อพี่น้องตำบลบ้าน แก้งพี่น้องอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ ก็เป็น นัดแรกของช่องผมเด้อพี่น้องที่ที่ได้มาชมบรรยากาศเนาะครับเนาะก็ขออนุญาตเจ้าของเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายครับ บรรยากาศเช้าๆที่ก็คึกคื้นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นก็มาซื้องัวซื้อควายขายงัวขายควายกันหลายแต่ว่าสิเน้นเป็นเป็นงัวครับมื้อนี้มีแต่งัวหลายแต่ว่าควายก็มีแหน่พอได้เห็นอยู่ครับ เอามาพ่อห้อยคนแรกแหกหมานเลยก็สิ มาสอบถามแล้วก่อนนี่ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ห้อยยังครับเนี่ย
พ่อวัดครับ
พ่อวัด
ครับ
เอาเอาควายตัวน้อยสองตัวที่คุณพ่อมาเปิดมือไหน
ครับผม
ว่าลายบันไดครับตัวใหญ่ไหน
สี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นกว่า เป็นลูกผู้ใดครับมันคือขาใหญ่แท้
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญ ตัวผู้เนาะคุณพ่อนอนนี่
ครับ
อายุจากปีครับ
อายุสองปีกว่าครับ
สองปี ว่าลายบันไดครับ
สี่หมื่นกว่าขายไปแล้วครับขายไปแล้ว
สี่หมื่นกว่าขายไปแล้ว
ครับ
เอาพี่น้องขายไปแล้วครับ <laughs> พี่น้องชมซื่อๆแต่ตัวที่สองนี่เด้ครับคุณพ่อลูกใดนี่
ตัวที่สองลูกบอก อัน เบิ้ลว่าไอ้ประกัน ยังเขาประกัน
ลูกเบิ่มพันล้าน
เบิ้มพันล้าน
โอ้อายุจากปีครับ
อายุปีเดียวครับอายุปีเดียว
ปีเดียวสูงเท่าใดแล้วคุณพ่อ
ร้อยสามสิบกว่าที่เหรอ
ร้อยสามสิบกว่า
ครับ
ว่าลายบันไดตัวไหนครับ
ตัวนี้ตั้งไว้หกหมื่นครับ
หกหมื่น
ครับ
หมื่นเด้อพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านครับมีใบมีหลอดครบป่ะคุณพ่อ
ครับมีครบครับ
โอ้นี่เอาพี่น้องเบิ่งเอาครับ เนื่องจากบรรยากาศหลายผมก็จะไปแบบจวดๆเด้อพี่น้องครับ แต่ว่าส่วนมากสิเห็นเป็น เป็นงัวเด้อพี่น้องหลายก็เอาลืมถามคุณพ่อเอาเบอร์โทรมีบ่ครับบอกเบอร์โทรเพิ่นนะ
โอ้เบอร์โทรผมไม่ได้เอามาซ้ำครับ
เบอร์โทรเราลืมอ่ะพี่น้อง <laughs>
โทรศัพท์ก็อยู่บ้านคุณบัดอ่ะ
เอา ถ้าถ้าผมมีเบอร์โทรน้ำกดผมจิลงให้ดอกคุณพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาครับไปชมบรรยากาศตัวอื่นอีกวันเนี่ย เอานี่อีกตัวหนึงครับบรรยากาศควายอ่ะพี่น้อง เอาคุณพ่อตัวนี้ของเจ้าบ่เนี่ย ตัวนี้ว่าอะไรบันไดครับ
ว่าไปสองหมื่นสาม
มาพี่มาพี่ ไหมอยู่พี่ อันนี้ห้อยยังครับเนี่ยสวัสดีครับ
ครับผมห้อยประสิทธิ์ครับ
ห้อยยัง ห้อยประชิด ตัวนี้เป็นควายผู้ตีครับ
ครับผม
ว่าอะไรบันไดครับตัวเนี้ย
ว่าไปสองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามต่อรองกันได้เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรยังครับ
จำพอได้สมัย
โอ้ ไหนห้อยสองคนแรกยังมันจำเบอร์โทรว่าได้จากคนพี่น้อง เอาไปครับไปชมบรรยากาศอีกคือมีแต่งัวแต่เนาะพี่น้องวันนี้
ไว้หลายคน
ใส่ควายอยู่ทางไหน
วันหัว
ใส่ควายพูดตี ยางพางัวเพิ่นมันสิหายบ่นอนนี่เนาะ เอาพี่น้องไปชมบรรยากาศอีกแล้วครับพี่น้องนี่ เอาไปแล้วครับนี่เจ้าของควาย
นายมันจะไปขายเอ็มร้อยเนาะ
เจ้าของควายตรวจไปแล้ว ควายขายดีพี่น้องครับควายขายดี อัน อันตัวนี้ของผู้ใดเนี่ยนายห้อย
ผมครับผม
โอเค ตัวนี้ครับนายห้อยอีหยังครับเนี่ย
ให้เปียกครับ
นายห้อยเปียก ของเจ้าสองตัวนี้ติ เป็นเป็นเป็นงัวน้อยตีนายห้อย
งัวหน่อยครับผม
โอ้ว่าไรบันไดครับเนี่ย
บ่เอาเอาเอาอันไหมจ้า
โอ้
เอาอันมุกเปิดฝา
โอ้ย มันเป็นหยังล่ะ
สองหมื่น
บ่นี่ไหม
สี่พันครับ
นี่ไหม
หกหมื่น
บ่นั่นน่ะ
ใช้ตัวใดสองหมื่นตัวนี้
บ่ครับตัวละหมื่นสองพัน
ตัวละหมื่นสองพัน โอ้ตัวละหมื่นสองพันเป็นตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยครับ
ตัวขาวตัวผู้ตัวแดงตัวแม่
โอ้หมื่นสองพัน
ตัวละหนึ่งหมื่นสองพัน
ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันเอาเบอร์โทรอย่างครับจำได้บ่
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
แปดสี่ศูนย์เจ็ด
แปดสี่ศูนย์เจ็ด
ครับ
เป็นงัวน้อยบ่มันงัวแคะเป็นบ่ครับนี่
ง่วนหน่อยนะครับ
งัวน้อยพื้นบ้านเนาะ
ครับ
เอาครับไปไปชมอีกพี่น้องหลายหลายครับที่ ผมก็สิให้เบิ้งตัวน้อยเนี่ยใหญ่เนี่ยเด้อพี่น้อง ไปไปครับย่างไปทั้งพี่ก่อนพี่น้องเฮ้ตัวนี้ก็ของเจ้ากันดิ
แม่นครับ
เอาตัวนี้เรียกว่าอะไรปันใดตัวนี้
สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย
สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเป็นตัวแม่
ตัวแม่ครับบดอย่างดี
โอ้อายุได้ปันใดเนี่ย
ว่าสิมันปีกว่าเนี่ยบ่ครับ
ปีกว่าพี่น้อง
เพราะว่ามันเป็นงัวน้ำท่วม
หัวน้ำท่วม
แม่นครับ มันไม่อยากกิน
โอ้ <laughs> ตัวนี้เรียกว่าของเจ้าตัวน้อย
แม่นครับแม่น
อ่ะตัวนั้นเท่าไหร่ตัวดำ
ซ้ำกันครับราคาสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเดือน
ครับเอาผู้ใดสนใจคอกนี่ก็ติดต่อตามเบอร์โทรเราเด้อพี่น้องเด้อไปย่างไปบรรยากาศ
งัวอยู่มันจากที่นี่
โอ้อยู่มันจ่าครับของเราอยู่มันจ่าคีรีเด้อครับเด้อ
ส่งได้ร้อยกิโลส่งฟรีร้อย
ส่งได้รัศมีร้อยกิโล
แม่นครับ
ครับไปไปชมบรรยากาศตัวอื่นอีก อันนี้ก็ตัวนี้ก็งามตัวนี้ของเจ้าของคุณพ่อตัวเนี้ย ตัวนี้ของผู้ใด นี่เอาเอาตัวไม่ตัวตัวใดสั่นของเจ้าเจ้าตัวใด ของเจ้าตัวใดสั่นหน้าพี่ของเจ้าตัวนี้เรียกพัดยังไง ของเจ้าตัวนี้บ่ ว่าหลายบันไดตัวไหนครับ
สี่สิบห้าละสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าแม่ลูก
ใส่แม่ลูกอะ
แม่ลูกคนนั้นน่ะ
ลูกกับตัวแม่ตี สี่หมื่นห้าครับจากไหนห้อยอีหยังครับนี่
แม่สมศรี
ห้อยสมศรี
เออ
เบอร์โทรยังครับ
บ่โทษมาบ่มีน้ำผลน้ำไปประกาศ
ห้อยตลาดจำเบอร์โทรบ่ได้จ้าคนพี่น้องไอ้จังไดเนาะบัดเนี่ยพี่น้องค่าสนใจน้ำก้นเฮ็ดได้ครับบัดเนี่ย จำเบอร์โทรบ่ได้ครับบัดเนี่ย เอาไปครับชมตัวไม้ตอนไหน ชมตัวไม้ไปเรื่อย ตัวนี้ก็งามครับตัวตัวนี้เจ้าของเพิ่นอยู่ใส่แล้วครับตัวเนี้ย หาเจ้าของบ่เห็น <laughs> เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องไปหาเจ้าของเพิ่นก่อน โอ้มาเกียแม่ ไปครับไปไปไปเรื่อยๆไปหาควายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็บ่เห็นกับควายนี่ อ่าพี่น้องพ่อควายอีกตัวหนึ่งแล้วควายของผู้ใดหน้าควายของผู้ใด นี่ครับเจ้าของควายสวัสดีครับนายห้อยยังครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ห้อยนุครับ
นายห้อยนุ
ครับ
เป็นควายอายุจากปีครับ
ปีสี่เดือนครับ
ปีสี่เดือนเป็นตัวแม่เนาะ ครับตัวแม่ครับ มีเราบ่ครับ
ลูกบักเงินครับ
เงินอุทัยอ่ะ
ครับครับ
โอ
มัน้มีใบไม่ดอดครับเขาว่ามา
เขาว่ามา
ครับครับ
ว่าลายบันไดครับนี่
ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าห้าหมื่นเจ็ด
ครับห้าหมื่นเจ็ด
โอ้เอาครับตัวแม่ด้วยพี่น้องครับ
ครับครับ
โอ้ยงามพี่น้องเจียงคุณลุนอยู่ เบอร์โทรยังครับในห้อยครับบอกเบอร์โทรกัน
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
มันบอกผิดหรือเปล่าใช่ไหม
โอ้ยเว่าพีดมันบ่ครบสิบตัวเอาไหม
แมนแมนแมนศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
หกแปดหนึ่งหนึ่งครับโทรมาสอบถามเราด้วยพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายตัวแม่ครับ
ครับ
อายุกันหน่อยๆเป็นควายน้อยควายสาวเนาะ ไปครับไปเบิ่งตัวไม่อีก
ครับครับ
ทั้งใดเนี่ยควายครับโอ้ทั้งพุ่น ไปพี่น้องผมสิเน้นไปชมควายเป็นหลักเด้อพี่น้อง ไปครับไปไปไปเบิ่งควายครับ ควายหลายหลายพี่น้องบัดนี้ นี่ครับมาทางนี้มาพ่อแต่ควายพี่น้องควายหลายครับ เอาตัวใดก่อนพี่น้องเนาะ เอาเอาตัวนี้ตัวนี้ สวัสดีครับ นายห้อยยังครับเนี่ย
<laughs> อยากได้สี่สิบห้าครับ
โอ้นายห้อยซื้อครับซื้อเจ้า
เราบ่ เราบ่ใครผมก็จะ
แล้วว่าใครสิ
ขายครับ
ไป
นายห้อยยังครับ
ซื้อหยังซื้อหยัง
ห้อย ซื้อไรครับ
ซื้อยัง ซื้ออะไร เป็นเป็นตัวแม่ก็ตัวผู้เนี่ยครับ
ตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
ตัวนี้กี่ตัวแม่
ครับ
อายุไรบันไดครับเนี่ยงูควายอ่ะ
ว่าอยู่วงแปดเก้าเดือนนี่รั้วนะ
เขียนว่าลายบันไดตัวแม่เนี่ย
คู่นี้อยากได้สี่สิบห้าไหม
ขายเป็นคู่เลยเถอะ
ครับ
ว่าแยกสี่สิบห้าสี่หมื่นห้า
ครับ ครับ
ตัวผู้แม่นว่าตัวนั้นตัวผู้ ตัวแม่ สี่สิบห้าเด้อพี่น้องสี่หมื่นห้าเบอร์โทรมีบอกครับ
นี่บ่โทรบ่ตาบ่บ่ตาบอกมาซื่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
หกสามเจ็ดหก
หกสามเจ็ดหกนะครับโทรมาสอบถามเราพี่น้องเป็นแพ็คคู่ครับตัวผู้กับตัวแม่ ต่อไปกับเป็นตัว ตัวใดล่ะทั้งนี้ของผู้ใดหน้าของเจ้าบ่
ๆบ่ของ
ใช่ ใส่ใส่หน้าตัวใดของเจ้ามาขายกล้วยเนี่ยเนี่ยนะ <laughs> นี่ว่า ใส่ตัวใดของเจ้าอ่ะตัวพุ่นตี
ตัวนี้จ้า
ตัวนี้เอาผู้ใดเจ้าของอยู่กับขายตัวนั่นละ ตัวนี้คืองามแท้นี่เมีย
จ้า
โอ้ตัวนี้เป็นตัวเมียในห้อยยังครับเนี่ย
น้องสันนะ
ครับ
ในห้อยพ่อหมอลำ
ว่าหมอลำ
จ้า
ที่ขายตัวเมียอายุจากปีเนี่ย
อายุปีกว่าจ้า
ปีกว่า เป็นควายพื้นบ้านบ่ครับหรือควายม
จ้าไว้ขึ้นมา
ี ว่าลายบันไดครับ
ว่าสี่สิบเก้าจ้า
สิบเก้าสี่หมื่นเก้า
จ้าสี่หมื่นเก้า
ตัวเมียเนาะ
จ้าตัวแม่ปีกว่า
ปีกว่าเนาะ สูงลายบันไดครับเนี่ย
สูงร้อยยี่สิบกว่านี่แหละ
ร้อยยี่สิบกว่าเบอร์โทรยังครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
หกสี่เจ็ดหนึ่ง
ครับนี่เราตามเบอร์โทรนี่เด้อพี่น้องเด้อไปครับมันหลายกับผมที่ท้ายไปพี่น้องชมเป็นบรรยากาศหลายๆครับ ตัวนี้เด้อหน้าของเจ้าคือกันบ่
กำไรก็ขาย
นะ
ผมครับผม
นี่ครับในห้อยยังครับนี่
ห้อยหลองครับ
ห้อยร่องขายแม่ลูกบ่ครับ
ครับ
ลูกตัวผู้คือตัวเมีย ลูกกับตัวเมีย แต่ว่าเป็นเป็นควายอายุหลายปีแล้วนะครับตัวนี้
บอครับไว้ลูกสองครับ
ไว้ลูกสองเป็นพันธุ์ยังคือเข่าเหนียวแท้
พันนั่นไทยอยู่ละ
ไทยมูล่า
ครับไทยมูล่าผสมแล้ว
ผสมแล้วในท้องผสมยังไว้
อันบ่ฮู้ใจกันครับเพราะควายซื้อมากัน
มาคือกันแต่ว่าผสมแล้วนี่ตีแม่แม่ลูกเพิ่นน่ะ โอ้ลูกลูกอายุหลายปานใดแล้วเนี่ย
ลูกมันประมาณสิบเดือนแล้วครับลูกมัน
สิบเดือนสองตัวแม่ลูกขายแพ็คคู่ตี
ครับ
ว่าหลายปานใดครับ
ว่าเก้าสิบเจ็ดครับ
เก้าสิบเจ็ดเก้าหมื่นเจ็ด เบอร์โทรหยังครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
ศูนย์สองหนึ่งสามครับ
ศูนย์สองหนึ่งสามครับโทรมาสอบถามเราเด้อครับพาเราวันได้ขายจากนั่นนี่เนาะนายเนาะ
ครับ
เอาไปครับไปเบิ่งตัวอื่นโอ้ตัวนี้ยกคอกหมดเลยทีเนี่ยครับ ของเจ้าบ่นะไหนห้อยเจ้าตัวของเจ้า
อ๋อครับของเพิ่น
ของเพิ่นได้อีก ตัวนี้เอาหาหลักครับหาเจ้าของกับบ่มีมีแต่ควายพี่น้องมาเนี่ย แต่ว่าตัวนี้ก็งามเด้นี่ครับนี่ก็ได้ ไอ้ แต่เจ้าของควาย นี่ที่ที่ได้ห้อยเจ้าของควายครับโอ้ห้อยยังครับเนี่ย
ครับ ให้นบครับ
ห้อยนบแท้ของเจ้านี่ดีเบิด
แม่นนั่นแหละแม่ลูกกับแม่นควายเถิกกับแม่น
เนี่ยสี่ตัวห้าตัวเนี่ย
ครับส่วนนี้ว่าแม่นดอกของเพื่อนอันนี้ของผม
อ๋อสี่ตัว
ที่ตัว
เป็นตัวแม่จากตัวตัวผู้จากตัวแล้วเนี่ย
ตัวแม่แม่มันเป็นตัวแม่ลูกมันเป็นตัวผู้ทั้งคู่ครับ
ลูก
นั่นน่ะตัวนี้ก็ตัวผู้
ไอ้ ตัวผู้นั่นกับผู้นี่เด้
นี่ก็ตัวผู้
ผู้ผู้ผู้สามนี่ตัวแม่ตัวเดียว ตัวใดราคาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
นี่ก็สิหมื่นเจ็ด
เงินเจ็ด
ห้าร้อยสันวะ
เจ็ดห้าร้อยตัวนี้เนี่ย
ตัวนั้นก็ติมันเป็นแม่ลูกด้วยแม่ลูกห้าหมื่นกว่านี่ล่ะห้าหมื่นห้า
แพ็คคู่ โคมแม่ลูกห้าหมื่น
ห้า
ห้าหมื่นห้าพัน
ครับ
ตัวพุ่นเด้ตัวเถิกพุ่นเด้
ตัวผู้นั่นก็สาวแปด
ฮะ
ตัวผู้ผลสาวแปด
แปดสองหมื่นแปด
ครับ
ครับสี่ตัวเด้อพี่น้องเอาเบอร์โทรยังครับ
แม่น ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
สามหกสาม
สามหกสามพี่น้องเด้อติดต่อกันเองนะครับเด้อนี่
อืม
เอา
ต่อโทรหาได้
ยังยังทั้งพูดเจ้าของ เจ้าของไปน้ำหายก่อน กลับมาทั้งพี่ไม่พี่น้องครับหาเจ้าของควายว่าท่านพ่อบ่สุดตัวเนี่ยพี่น้อง <laughs> อันนี้ของเจ้าบ่ได้เนี่ยเอามาพ่อเจ้าของแล้วพี่น้องห้อยยังครับเนี่ย
ผมชื่อมาร์คครับผม
อ่า
อืม
เป็นเอาเอาจากตัวของเจ้ามีจากตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ครับ
เอาไล่เป็นตัวหรือตัวนี้ตัวแม่เป็นว่าได้เนี่ย
ครับ ตัวนี้แม่ลูกครับร้องไว้หกหมื่น
แม่ลูกหกหมื่นใส่ลูกเพิ่นตัวใด
ครับ ลูกตัวแม่ ลูกตัวข้างๆนี่ครับ
ลูกตัวแม่ครับหกหมื่นครับสองตัวนี้หกหมื่นเด้อพี่น้องแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
อ่า ประมาณร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าน่าจะได้
ร้อยร้อยยี่สิบแปดอายุหลายปันใดครับ
ลูกที่สองพี่
ลูกที่สองเนาะ
ครับฟันแท้สามคู่
ครับ ตัวนี้ราคานี่แล้วตัวนี้เด้
ครับแม่ลูกครับ แม่ผสมหยกมงคลได้สองวันสามวันนะครับ
โอ้ สมยกมงคลแล้ว
ครับ มีหลอดมีใบ
มีหลอดมีใบแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจดอกเนาะแม่นบ่
ครับแค่สองวันเพิ่งผสมสามวันวันนี้ครับ
สองวัน ตัวใดอีกครับกันเนี่ย ตัวนี้
แล้วตัวนี้ครับ
อืมตัวนี้กับตัวเมียคือกัน
ครับ
แม่สาวบ่ครับเนี่ย
ครับควายสาว
ควายสาวเด้อพี่น้องเด้อว่าลายปันใดครับตัวนี้
ตัวนี้สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้า อายุจากปีครับตัวนี้
ก็ควายก็ปีก็กว่าเข้าสองปีนี่แหละครับ
ปีกว่าเข้าสองปีพอทับตรงเนาะควายสาวเนาะ
ครับยังไม่ได้ทับครับ
มีเราบ่ครับตัวนี้
ไม่ครับพี่ลูกมันบ้านเราเลยครับ
ลูกบ้านๆว่าลายปันใดตัวไหนครับ
สี่หมื่นเก้าพันครับผม
หมื่นเก้าพันเอาครับตัวต่อไปครับ
ครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นควายสาวคือกันหมดนะ
ครับสาวเหมือนกันครับ ตัวนี้เหลืองอวบดีครับนี่
มีแข้งขาครับนี่ครับ
ตัวนี้ ร้องไว้สี่หมื่นเจ็ดพันครับผม
สี่หมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
อายุจากปีแล้วตัวนี้ครับ
ก็ปีก็กว่านี่แหละครับ
ปีกว่าๆเพิ่นแก่รถเนี่ยพี่น้อง
ครับลดมา
เอาเบอร์โทรอีกยังครับนี่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่สองสี่
สี่สองสี่
สี่เก้าเจ็ดแปดครับผม
เก้าเจ็ดแปดครับโทรมาหาสอบถามได้
เนอะ ฝากฝากแม่ลูกทุนน้อยให้ตัวละสามหมื่นเก้า
โอ้อันนั้น ตัวนั้นก็ของเจ้าอีกที
ครับแม่ลูกลูกตัวแม่เนี่ย ครับหมื่นเก้าครับใครอยากได้
แม่ลูกเนาะ
ผมแม่ลูกเลย
สามหมื่นเก้าครับสามหมื่นเก้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งใกล้ๆแต่ว่าเราว่าสามหมื่นเก้านะครับนี่เด้อ สองตัวแม่ลูกเลยครับ เอาเบิ้งนี่ครับผูกข้องคอไว้ แม่เพิ่นกระสวมแค่ๆเลยครับ แพ็คคู่สามหมื่นเก้าราคาเกษตรกรหนาไหมครับผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรที่เราให้ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ไปครับไปเบิ้งของไลน์ต่อไปครับบัดนี้